สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Thip Thip Channel ใกล้ๆวันหยุดแบบนี้ หากใครคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดี ทิปจะพาไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ แบบไปเช้าเย็นกลับ ขับรถแป๊บเดียวก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติ สูดอากาศได้เต็มปอดแบบนี้เลยค่ะ และตอนนี้ทิปก็มาอยู่ที่เฮ้ย ชิลล์ มั๊ย แคมปิ้ง จังหวัดนครนายกแล้วค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ริมน้ำ บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย บริเวณรอบๆก็จะมีสวนทุเรียนและก็เงาะด้วยนะคะ การเดินทางมาก็สะดวกสบาย รถเล็กก็สามารถเข้ามาได้ ที่จอดรถก็กว้างขวางใกล้ๆกับลานกางเต็นท์และก็ทางลงไปเล่นน้ำ ไอเราก็ชอบทุเรียนซะด้วย งั้นก็จอดใต้ต้นทุเรียนไปเลยสิคะ รออะไรเดินลงจากรถแค่ไม่กี่ก้าวก็มาถึงทางลงเล่นน้ำแล้วล่ะค่ะ สะดวกมากๆเลยใกล้ๆกับลานจอดรถตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดสั่งอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ที่นี่ก็มีบริการครบเลยนะคะ หรือถ้าหากใครที่ซื้ออาหารจากข้างนอกก็สามารถนำเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ค่าบริการแค่สำหรับคนที่มาเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับ สองร้อย บาท สามารถนั่งได้ทั้งวันเลยนะคะบรรยากาศของที่นี่คือดีมาก ร่มรื่น เย็นสบาย มีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปี เพราะเป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนขุนด่าน ระดับน้ำก็ไม่ลึกมาก เด็กๆก็สามารถเล่นได้ที่นี่ก็ยังสามารถนำอาหารมาทำกินเองได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่าง ส้มตำ แต่ต้องใช้เตาถ่านหรือเตาแก๊สกระป๋องเท่านั้นนะคะ เหมาะกับคนที่มาเที่ยวแบบครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน หรือถ้าหากใครที่สะดวกสั่งจากร้านก็ได้เช่นกันค่ะ ว่าแต่ตอนนี้ไปชมบรรยากาศการเล่นน้ำของที่นี่กันค่ะ นอกจากลานกางเต็นท์แล้วที่นี่ก็ยังมีบ้านพักน่ารักน่ารักที่ตกแต่งสไตล์มูจิ ซึ่งจะมีแค่สองหลังเท่านั้นนะคะ สามารถเข้าพักได้หลังละสองท่าน ในโซนด้านหน้าก็จะมีโต๊ะให้นั่ง มีชิงช้าอยู่หน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าสองหลังนี้เต็มตลอด หากใครจะมาต้องโทรสำรองห้องพักกับทางที่พักก่อนนะคะ หรือถ้าใครที่มากันเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะมีที่พักแบบพูลวิลล่าให้ด้วยนะคะ สามารถเข้าพักได้สูงสุดถึง สิบสอง คนเลยล่ะค่ะ เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย มาดูบรรยากาศบริเวณรอบๆที่พักกันค่ะ หากใครที่ชอบถ่ายรูปรับรองได้กดชัตเตอร์รัวๆแน่เลย เพราะมุมถ่ายรูปเยอะมาก ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำ แยกชายหญิงชัดเจน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเฮ้ย ชิลล์ มั๊ย แคมปิ้ง จังหวัดนครนายก ลานกางเต็นท์และบ้านพักติดริมน้ำ ได้ออกมาใกล้ชิดธรรมชาติ สัมผัสบรรยากาศดีๆ สูดอากาศให้เต็มปอดแบบนี้ บอกเลยว่าหิวใจสุดๆไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ หากใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมกับคลิปอัปเดตใหม่ๆจากช่องของเราก่อนใคร สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ